เราก็มาพบกับน้องฉัตรอีกแล้วนะครับในช่วงของ Beauty Addict นะครับสำหรับวันนี้นะคะน้องฉัตรก็มีนะครับเทคนิคการเลือกหรือ item ที่น้องฉัตรชอบนะครับเป็นประเภทพวกรองพื้น ซึ่งสาวๆทุกท่านเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเรื่องของเอ๊ะถ้าเกิดฉันไปเคาน์เตอร์ ฉันจะซื้อรองพื้นยังไง รองพื้นมีกี่ประเภท และการเลือกสีรองพื้นเราจะมีวิธีเลือกยังไงนะครับ ขั้นตอนแรกเลยนะครับน้องฉัตรขอมาจำแนกของประเภทรองพื้นก่อนนะครับ รองพื้นนะฮะมีทั้งประเภทเป็นน้ำนะครับ แล้วก็รองพื้นแบบเป็นครีม รองพื้นแบบเป็นน้ำเป็นยังไง โอ้ยตายแล้วเยอะมากนะฮะรองพื้นแบบเป็นน้ำนะครับ ก็เป็นประเภทแบบนี้นะครับ คือจะเป็นเนื้อเหลวๆหน่อย หรือที่เขาเรียกว่า liquid foundation นะครับ เป็นน้ำแบบนี้ เห็นไหมครับ ก็จะมีด้วยกันหลายเนื้อ อย่างเนื้อนี้นะครับ ก็จะผสมมอยเจอไรเซอร์ค่อนข้างเยอะ จะให้ความรู้สึกบางเบา เหมาะกับสาวๆ นะครับ ที่มีผิวแบบสภาพดีอยู่แล้ว แล้วก็ไม่อยากปกปิดอะไรมากนะครับสำหรับสาวๆ ที่มีผิวดีเหลือเกิน อยากโชว์ผิวตัวเองมากๆ นะครับ ก็อาจจะใช้เป็นแม็กตัวนี้ก็ได้นะครับ ที่จะให้ความรู้สึกบางเบา เห็นไหมฮะ เหมือนประหนึ่งว่าเราลงมอยเจอไรเซอร์แล้วแอบแถมแป้งนิดๆบนผิวนะฮะ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ คราวนี้เราก็จะมาเป็นในรูปแบบนะฮะ เป็นเนื้อ matte ด้วย เป็น liquid แต่ว่าเป็น matte ซึ่งสาวๆ บางท่านเนี่ยอาจจะงงว่าเป็นยังไง อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะให้ความเป็น liquid คือ เป็นน้ำเหมือนกันนะครับ แต่ว่าจะมีความข้นมากกว่า สังเกตความข้นของเนื้อรองพื้น จะสามารถปกปิดได้กว่า แต่ถ้าเกิดใครนะคะที่มีปัญหาผิวหน้าเยอะๆ อย่างเช่น รอยดำรอยฝ้านะครับ แล้วอยากจะปกปิดมากๆ น้องฉัตรนะคะแนะนำให้เป็นรองพื้นแบบชนิดครีม ซึ่งรองพื้นแบบครีมก็เป็นแบบนี้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น MTI นะครับสังเกตได้ว่าจะเป็นแบบเนื้อครีม จะบรรจุอยู่ในรูปแบบกระปุกแบบนี้ หรือว่าเป็นตลับความแน่นของเนื้อเนี่ยจะให้ความแน่นที่ค่อนข้าง cover มากเลย สามารถปกปิดได้ดี สาวๆคนไหนนะครับที่มีประเภท เราอยากจะปกปิดในเรื่องของกระฝ้า ก็แนะนำให้ใช้เป็นแบบ liquid แบบ matte ก็ได้ หรือว่าจะเป็นแบบครีมแบบนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเนื้อรองพื้นเนี่ยเลือกได้อย่างง่ายดายนะครับ โดยที่ดูในรูปแบบลักษณะของการใช้งานก่อน สาวคนไหนที่มีปัญหาในเรื่องของผิว เราก็เน้นในเรื่องของการปกปิดสำหรับสาวคนไหนนะครับที่ไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของผิวอะไรมากนะครับ เราก็อาจจะเลือกใช้รองพื้นแบบนี้นะครับเป็น CC ครีมก็จะเป็นเนื้อรองพื้นเหมือนกันนะฮะเป็นแบบ liquid แต่ว่าจะให้การปกปิดในระดับที่บางเบานะครับ สาวหน้ามันเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเกิดสาวคนไหนที่หน้าแห้ง แล้วอยากจะมีมอยเจอไรเซอร์อยู่บนผิว อยากจะดูหน้าฉ่ำวาว ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้นะครับ ก็จะให้ผลลัพธ์ในเรื่องของ ผิวที่ดู ฉ่ำวาวนะฮะ แล้วก็ดูปกปิดด้วยนะครับ มาถึงตัวที่สาวๆ ถามกันมาเยอะมากที่สุดว่าน้องฉัตรชอบตัวไหนในการแต่งหน้าให้อยู่ติดทนนานนะครับ น้องฉัตรบอกเลยว่าน้องฉัตรชอบใช้รองพื้นสูตร waterproof นะฮะ แต่ว่าไม่แนะนำให้ใช้ทุกวันนะคะ เพราะว่าปัญหาในเรื่องของการใช้รองพื้นที่ผสมกันน้ำกันทุกอย่างเนี่ยนะฮะ จะให้ข้อเสียโดยที่ว่าถ้าใช้ติดต่อกันหลายวันแล้วล้างหน้าไม่สะอาดจะเป็นสิวนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถามถึง item ว่าเราอยู่ในงานแล้วอยากให้หน้าเนี่ยตั้งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยอยู่แล้วแบบว่าติดทนนานทั้งวันเลยนะครับ น้องฉัตรแนะนำเป็นตัวนี้นะฮะ Estee Lauder Double Wear นะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ Copper Mark นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องของสีรองพื้นด้วย สีรองพื้นสำหรับสาวเอเชียเนี่ยน้องฉัตรแนะนำให้เลือกให้ตรงกับผิวของตัวเอง ถ้าเกิดขาวอมชมพู ก็พยายามเลือกเนื้อรองพื้นที่เป็น base ออกอมชมพู สาวคนไหนนะคะที่มีในเรื่องของผิวอมเหลืองก็ให้ใช้รองพื้นนะครับที่เป็นเฉดสีอมเหลือง เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าเวลาเราทาบนหน้าของเราเนี่ยมันจะได้ balance กับคอของเราด้วยนะครับ ส่วนสำหรับสาวๆคนไหนที่มีนะฮะในเรื่องของรองพื้นเนี่ยซื้อมาเยอะมากนะคะใช้ไม่หมดสักที เราอาจจะมาผสมโลชั่นเป็นครีมลงตัวก็สามารถทำได้นะครับ อีกเทคนิคพิเศษนะครับถ้าเกิดคนไหนนะฮะเราอยากจะ safety งบของเรานะครับ อยากจะซื้อแค่รองพื้นขวดเดียว แล้วอยากให้เอาเป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วยนะครับ น้องฉัตรแนะนำเทคนิคพิเศษนะครับ โดยการบีบรองพื้นที่เรามีอยู่นะครับ ลงบนฝ่ามือนะฮะ ทิ้งไว้นะครับบนฝ่ามือของเราให้แห้งสักพักหนึ่งนะครับ เนื้อรองพื้นก็จะข้นขึ้น 1 ระดับ เราสามารถนำมา adapt เป็นคอนซีลเลอร์ได้ด้วยนะครับ บางท่านอาจจะไม่รู้วิธีนี้นะฮะ เห็นไหมครับว่าการดูรายการมันตาเรดี้ของเราในช่วง Beauty Addict ของน้องฉัตรนะครับ ได้สาระมากมาย อาทิตย์หน้าเราจะมาพูดถึงเรื่องอะไรนะครับ อย่าลืมติดตามชมกันนะครับ